ก็เดี๋ยวอันนี้จะสร้าง รูป สาม ดี จากงาน artwork ที่ออกแบบไว้แล้วนะก็ไปเอาไฟล์มาก่อนเลือกไฟล์พวก mockup ขึ้นมา ในตัวอย่างนี้จะใช้ไฟล์ mockup ตัวนี้นะ เปิดขึ้นมาด้วย Photoshop โอเค อันนี้เป็นไฟล์ Photoshop สามด้านเนี้ยเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราสามารถ edit ได้โดยการ ดับเบิลคลิกเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวเอาปากกามาลองวาดดู ปิด เซฟ ภาพมันจะมาโผล่ด้านนี้ละ เพราะงั้นเวลาเราแก้ไขเราก็แค่เอารูปกล่องด้านบนเนี่ย รูปที่มีคนออกแบบไว้แล้ว ก็คือรูปนี้นะครับ ทำการแคปหน้าจอ ออกมา หนึ่งด้าน แล้วก็อันนี้ด้านบน ด้านบนกล่องก็จะเป็นรูปนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นด้านข้าง ด้านข้างเราเดี๋ยวเราเอาข้างนี้แล้วกัน ที่เป็นสเปค โอเค ได้ครบสามรูปแล้ว เราก็มาแก้ไข อ่า เราด้านบนก่อน เราเอารูปด้านบนมา มาที่ screenshot screenshot อันนี้รูปด้านบน อันนี้รูปด้านข้าง อันนี้รูปด้านนี้ โอเค งั้นเอารูปด้านบนมาก่อน อ่า ลากมาเลย สามรูป หนึ่ง สอง สาม ลากเข้า Photoshop Open ที่ Screenshot เปิดหมดเลย สามรูป โอเค เอารูปแรก รูปแรกก่อน อันนี้ด้านบนกล่อง เราก็เอามาวาง เอาให้เต็ม จัดให้ดี อ่ะ ยังไม่เต็ม โอเค ประมาณนี้ เซฟ ต่อไปรูปที่สอง ด้าน ข้างเนี่ยมาละ นี่ด้านข้าง ด้านหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านหน้ากล่อง ด้านหน้าเราเอารูปนี้ละกัน เอามาแปะ ขยาย Ctrl T กดขยายขนาด ขยายให้มันเต็ม ไม่เต็มก็กด Shift แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นให้มันเต็มพอดี อ่ะ Save Enter กด Save เสร็จแล้ว อันที่สอง นะ กล่องมาละ ต่อไปอันที่สาม ด้านที่สามก็เหมือนเดิมกด Double Click แล้วก็เอาด้านนี้มาใส่ กดขยายเหมือนกัน เอาให้เต็ม เซฟ สามด้าน นี่เราอาจจะลองมาปรับสีดู เอ๊ะ มันอาจจะดูมันเทาๆไปลองปรับดูอันนี้ ดูขาว เนียนมากขึ้น อันนี้ก็เอาไปใช้คู่กับรูปภาพสินค้าได้แล้วนะ สมมติว่าเราเอา เรามีภาพสินค้ามาเมื่อกี้ Open with Adobe เนี่ยเราก็สามารถเอาภาพสินค้ามา Copy มา มาวาง เนี่ยครับ ก็ เสร็จละ ภาพนี้เราก็สามารถเอาไปตกแต่งอย่างอื่นต่อได้นะครับ เรียบร้อย